สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของทนายอุทัย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ สยบนะคำว่าสยบคืออะไรทำให้เขาดิ้นไม่มากสยบจำเลยก็แปลว่าทำให้จำเลย ทาง ต่อสู้นั้นแคบลงประสิทธิภาพในการต่อสู้นี้ด้อยลงและนั่นคือการถูกสยบ ไม่ใช่การถูกพิชิตพิชิตนี่ศาลจะพิชิตถ้ามีความผิด ลองดูก่อนแผนสยบจำเลยก่อนอื่นก็ต้อง พูดถึงคนที่มีความสำคัญคนหนึ่งก่อนสำหรับจำเลยทั้งสองเลยนะ ที่พูดมานี่น่ะไม่ได้หมายถึงชัยพลคนเดียวคนที่สำคัญ คนหนึ่งก็คือน้าแต่ น้าแต่นี่ มีช่วงหนึ่งไม่น่าจะนานเท่าไหร่ก่อนที่วงแหวน จะโดนกระทบกระเทือนอย่างหนักน้าแต่ก็จะฟันกับวงแหวนอย่างหนัก โดยกล่าวว่าให้พี่สาวคนนี้ห้ามวงแหวนหน่อยอย่ามากระแซะมาว่าครอบครัวมาก ก็เห็นพูดเปล่าๆเรื่องนี้นะ คำคำหนึ่งที่ผมจำติดเลยนะ ติดใจเลยว่าวงแหวนนี่ช่วยอะไรลุงไม่ได้หรอก ก็ต้องอาศัยญาติญาตินี่แหละ ไปให้การช่วยในศาลนี่จำได้นะ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือเขาจะเป็นพยานของจำเลยนั่นเองนะ ถามว่าเขาเป็นไหม ไอ้นี่น่ะเห็นอยู่ในช่วงที่ ใหม่ๆในการหลังจากที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายนยื่นบัญชีระบุพยานซ้ำกันระหว่างโจทก์อ้างกับจำเลยอ้าง น่าจะเป็นคนในครอบครัวเจ็ดคนซึ่ง จะรวมถึงน้าแต่ด้วยแต่ก่อนนั้นได้ยินมาว่า พยานโจทก์นั่งรถไปกับจำเลยด้วย ก็อาจจะมี ในเจ็ดคนนั่งรถไปกับชัยพล แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าใครนั่งรถไปกับใครแต่เขาบอกว่า มันก็เป็นเรื่องแปลก ผมเองก็คิดนะว่า จริงเหมือนที่น้าแต่พูดนะว่าวงแหวน รอบนอกจะเอานายซอมาช่วยชัยพลคงไม่ได้ก็น่าจะอาศัยญาติญาตินี่แหละ ไปให้การ ให้น่ะแต่อยู่ไปอยู่มาพอคลิป เริ่มดัง หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น คนดู เป็นหมื่นนี่น่ะ มันดังเพราะคอนเทนต์ด่าพี่สาวพี่เขย จนตอนนี้น่ะเริ่มดัง คนก็อยากฟัง เข้าใจนะ อยากฟังเกี่ยวกับคดีนั่นแหละ แต่ก็รออยู่ว่าวันไหนจะแฉ นี่เหมือนการแฉอย่างหนึ่ง มันเป็นการแฉอะไร เรื่องเดิมมานานแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าจะจริงไม่จริง แต่ว่าไม่เกี่ยวกับคดีนะ แม่ แต่ว่าพูดให้เกี่ยวข้องบ้าง เช่นเรื่องไสยศาสตร์ที่เชื่ออีก ผมก็เห็นว่าเชื่อทุกฝ่าย แม่ชมพู่ เห็นรองเท้าลูก ก็ไปดูหมออยู่ หมอก็บอกว่าจะมีคนเอามาส่งตอนหนึ่งทุ่มนอกบ้านห่างไปหนึ่งกิโล ผมฟังแล้วก็สับสน แต่ที่สรุปได้ว่าพยานนี่ ตัวในแต่นี่ ตัวหน้าแต่เนี่ยเป็นพยานทั้งโจทก์ทั้งจำเลย แต่เห็นจำเลยถอนออกแล้ว คือมันซ้ำกัน เหลือ ยี่สิบหก ปาก ความคืบหน้าล่าสุด ป้าแตนได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ ที่สักไว้ ตรงคอน่ะ เอาออกหรือยัง ไอ้คนที่ไม่เชื่อ มนดอกมนดำ ไม่เชื่อเรื่องอะไรนะ ไสยศาสตร์ที่สักไว้ข้างหลังน่ะ ยังอยู่หรือเปล่า ดูแลเขาดีเหรอ เวลาที่พูดจาไม่ดีใส่คนอื่นน่ะ มันบาปมันกรรม มันไม่ผิดเหรอ ตรงนั้นน่ะ ผิดศีล ผิดธรรมหรือเปล่า ว่าแต่คนอื่นเขาน่ะ เวลาไลฟ์สด เวลาอะไรน่ะ ควรเอากระจกเงามาส่องไว้ข้างหน้า มาตั้งไว้ข้างหน้า เวลาพูดจะได้เห็นตัวเอง มันจะได้เห็นไง เวลาที่พูดน่ะ มันจะได้ส่องกระจกสะท้อนไปหาตัวเอง กระจกบานหนึ่ง มันเท่าไหร่ ที่นั่งส่องอยู่นั่นน่ะ น่าจะห้าร้อย เอาไปตั้งไว้เวลาไลฟ์ มองกล้องไปด้วย มองกระจกไปด้วย โทรศัพท์นั่งไลฟ์มันเล็กไป มันต้องเอากระจกยาวๆ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครต่ำเลิศ ในปฐพีมันจะเห็น มันจะได้เห็นนะ พูดเรื่องจริงไม่ใส่ร้าย ไม่ผิด รู้ได้ยังไงว่าไม่ใส่ร้าย ไม่ผิด คนที่เม้นก็ไม่รู้ คนที่พูดก็พูดเอามัน เวลาคนที่พูด คนรัก คนหลง แล้วบอกว่าเรามีนู่นมีนี่ คนรักคนหลง ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ น่าจะนานแล้วแหละ มีคนนู้น มีคาถา นี่ใช่ไหม เอฟ ซี รัก เอฟ ซี หลง ก็พูดไปทั่ว ทั้งที่ตัวเองยิ่งมีอยู่แล้ว มีอยู่ข้างหลัง แต่ไม่ถามตัวเองดูก่อน พยายามทำทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรหรอก เวลาพูดเนี่ย พูดให้คนอื่น อันเนี้ย พูดดีจัง ก็เลย อยากจะบอกเขาว่าเวลาพูดให้เอากระจกไปส่องตัวเอง แค่โทรศัพท์มันเล็กไป บ้าคล้ายๆว่าสั้นน่ะ ป้าไม่มีมนต์ขลัง เขาก็ว่ายังมีมนต์ขลังแล้ว ต้องพูดยังไงทำยังเขาถึงจะรักน่ะ หลายเรื่องหลายราว ไปไหนนะ บอกขึ้นคงขึ้นเครื่อง คือป้าจะดูนานๆ ป้าไม่ค่อยได้ดู อาจจะผ่านไปเห็นบ้าง เวลาที่ป้าไปงานที่กรุงเทพ ออกรายการทางรายการเขาจะเป็นคนจ่ายค่าเครื่องให้ ป้าก็เลยต้องขึ้นเครื่อง ไปให้ทันเวลาเขา ที่พักเขาก็จ่ายให้ ป้าไม่ได้ต้องจ่ายเองหรอก เพราะต้องไปให้ทันรายการเขา เห็นเขาพูดไง หลายๆอย่างน่ะ พูดทุกวัน พูดแต่เรื่องเห่า คนชอบขุด ขุดอะไร ระวังเด้อ จะตกหลุมเอง เป็นห่วงเด้อ พูดอะไรก็รู้ดีหมด ชอบขุดคุย พ่อป้าเนี่ย ตื่นเช้ามา มาดูแล้ว ทั้งน้ำตาซึมอยู่น่ะ ที่ออกมาพูดไม่ใช่อะไร ตื่นเช้ามาดูลูกชายสุดที่รัก ดูอะไร ดูสุดที่รัก ทั้งว่า ทั้งอะไรบางนี้น่ะ ว่าพ่อบ้าง พี่บ้าง พี่เขยบ้าง เมื่อไหร่มันจะหยุด เมื่อไหร่มันจะพอ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ บุญในอก ใครเอาบาปดำมาให้ ลุงป้าทำบุญก็ได้บุญ ทางใจโดยไม่มีบาปใดๆให้ต้องล้าง จิตใจจึงโล่งปลอดโปร่ง ทีมงานท่านทนายใหม่ของลุงคงรวบรวมหลักฐาน จนทราบแล้วว่าใครบ้างร่วมกระทำต่อเด็ก ตอนนี้จึงไม่มีอะไรต้องห่วง คดีจบเร็ว โดยแทบไม่ต้องไต่สวน เพราะเพียงแค่เวลาเด็กหาย กับหลักฐานจากเรื่องเล่าก็จบแล้ว งานนี้เรียกว่ายอมงอไม่ยอมหัก การที่มือปราบหูดำกับมือปราบแรมโบ้พูดโดยไม่เอ่ยว่าลุงไม่อยู่ในที่เกิดเหตุตอนเด็กหาย ก็อย่าออกมาพูดดีกว่าจะเสียผู้ใหญ่ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ท่านสุวัฒน์ถึงกับลำบากจึงพูดแค่ว่าสู้ตามพยานหลักฐานเท่าที่มี ส่วนกิ้งกือเพ้อหนักเพราะพอจะรู้ว่าลุงป้าหลุดแน่ ได้แต่พูดปลอบใจตัวเองว่าถูกประหารแน่ สงสัยคราวนี้กิ้งกือครานตกท่อละฮิฮิ ตอนนี้สุวัฒน์กับคนเชียร์เหมือนอยู่ในเรือกลางน้ำที่คลื่นลมแรง ทางด้านบ้านใหญ่หลายคนต่างขนหัวลุก เพราะ คุกเงาดำกำลังรอ คราวนี้น่ะเห็นทีไม่รอด เจอเรื่องเล่านายซอและพิรุธอื่นๆ แผงฤทธิ์ จะทำอย่างไรกันดี คงต้องยอมงอกันเป็นแถว เพราะศึกใหญ่หลวงกำลัง จะถึงตัวแล้ว ถึงส่ง เด็กชายออกมาไลฟ์สด ดิ้นเฮือกสุดท้าย ขุดเอาเรื่องเก่าไร้สาระมาพูด แหย่ลุงป้าก็ไร้ ผล แต่แปลกจังที่ YouTube แปรพักจากลุงสักสามช่อง หันไปเชื่อคำพูดเด็ก ที่งงสุดคือ เคยเชียร์ลุงได้ เอฟ ซี จากลุง แต่หันมาเหน็บแนม ตีลุงป้า เฮ้อ ทำได้ไงหนอ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ